วิทยุสื่อสารกันนิดหนึ่งนะฮะล่าสุดนี้มีฮือฮามากในโลกออนไลน์ว่ามีการพูดคุยกันสนทนากันผ่านทางวิทยุสื่อสาร
ค่ะ
แล้วใช้สรรพนามของตัวเองว่ากุฏิ 1เรียกกุฏิ 2 อ้าวคิดว่าอะไร
อ้าวพระเหรอพระ
ไปดูสิไปดูสิ
กุฏิ 1เรียกกุฏิ 2
มันมีคนอยู่ให้ไม่ยาก
กุฏิ 2ทราบแล้วเปลี่ยน
พระเนพรุ่งนี้เรามีบิณฑบาต2คนนะครับ
พระอาจารย์ไปไหน
พรุ่งนี้พระอาจารย์มีกิจนิมนต์นะครับ
ปิดไฟหน้ากุฏิหรือยัง
ปิดเรียบร้อยแล้วครับผม
โอเคจำวัดฝันดีครับ
ดีครับกัปตัน
เฮ้ย
ฝันดีด้วยนะ
ฝันดีด้วยเล็กกัปตันด้วย
เออ
ค่ะ
กุฏิ 2ทราบแล้วเปลี่ยน
ใช้วอลคุยกันเลยเหรอ
นั่นน่ะสิน่าจะใช่นะ
พระเนพรุ่งนี้เรามีบิณฑบาต2คนนะครับ
เพราะดู ลักษณะเหมือนจีวรป่ะหรือเป็น
ใช่
อืม
ผ้าห่มสีเหลือง นะเรียกกุฏิ 1กุฏิ 2อย่างเงี้ยฮะ ก็เนี่ยตามบทสนทนานั่นเลยครับคุณผู้ชมครับคลิปนี้พระรูปหนึ่งเอามาโพสต์ข้อความบอกว่ากุฏิ 1 เรียกกุฏิ
ปิดไฟหน้ากุฏิหรือยัง โอเคจำวัดฝันดีครับ
2 คลิปนี้มีคนชมไปแล้วกว่า 2,900,000 ครั้ง
มันมีคนอยู่
หลายคนสงสัยว่าทำไมพระถึงบอกว่า
กุฏิ 2 ทราบแล้วเปลี่ยน
ฝันดีครับกัปตัน มีคนใช้ TikTok คนหนึ่งก็มาคอมเมนต์บอกว่ากัปตันเท่ากับนักบินวงเล็บบิณฑบาตฮะ
พระอาจารย์ไปไหน
โอ้แหมซับซ้อน
<laughs>
ก็จะขยายและแปลได้
ปิดไฟหน้ากุฏิ
ใช่ไม่ใช่หรือแค่คอนเทนต์ก็ไม่รู้เนาะ
นะ
ค่ะ
ข่าวช่อง8ครบเครื่องเคียงข้างครอบคลุม